สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bitesize Series Episode สอง ของ LifeSizePodcast นะคะ ซีรีส์สั้นๆ น้อยกว่า สิบ นาที เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็เราก็จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ อันนี้ก็เป็น episode แรกของ E episode แรกของ ที จี เนี่ย ทุกคนสามารถไปย้อนฟังได้ที่ Spotify หรือว่า Apple Podcast Facebook หรือ YouTube นะคะ ที จี เนี่ยได้พูดถึง Bitcoin Halving เนาะ วันนี้เนี่ยอีจะมาพูดถึง Elon Musk นะคะ เป็นชื่อที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เขาเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของหลายๆบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ รวมถึง SpaceX Tesla SolarCity The Boring Company Neuralink แล้วก็ OpenAI นะคะ เขาเป็นหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลและอำนาจมากที่สุดในโลก ในขณะนี้เนี่ยเขามีมูลค่าทางทรัพย์สินถึง สามหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว ช่วงนี้เนี่ยก็มีข่าวสารมากมายที่ออกมาเกี่ยวกับเขา โดยหนึ่งในประเด็นเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นเรื่องโควิด สิบเก้า ที่จะเป็น hot topic มากในช่วงช่วงนี้นะคะ เขาเนี่ยได้บอก บน Twitter ว่าเขาเนี่ยจะเปิดโรงงาน Tesla ของเขาที่ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ตอนนี้เนี่ยรัฐแคลิฟอร์เนียความจริงแล้วยังมีมาตรการให้ทุกคนทำงานจากที่บ้าน เพื่อที่จะป้องกันทุกคนจากโควิด สิบเก้า นี้ เขาบอกว่ายังไงเนี่ยเขาก็จะเปิดไม่ว่าเขาจะต้องเข้าคุกหรือยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็จะเปิดโรงงานของเขาให้ได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เขาก็ได้เขียนออกมาว่าเขาเนี่ยอาจจะย้าย โรงงาน Tesla ของเขาเนี่ยไปรัฐอื่นๆ ซึ่งทำให้ รัฐอื่นๆเนี่ยก็ได้โพสต์บน Twitter ว่าเขาเนี่ยต้อนรับโรงงาน Tesla หรือว่า Elon Musk เนี่ยให้ไปเปิดโรงงานในรัฐนั้นๆ เพราะความจริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองมามองถึงมุมมองเศรษฐกิจเนี่ยความจริงแล้ว Tesla เนี่ยก็มีความสำคัญกับรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นอย่างมาก โรงงาน Tesla เนี่ยเป็นโรงงานรถยนต์แห่งเดียวที่เหลืออยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็ จี ดี พี ที่เขาได้ส่งออกเนี่ย ก็เป็น จี ดี พี ที่ค่อนข้างสำคัญของแคลิฟอร์เนียเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่เขามีข่าวสารเกี่ยวกับเขาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยได้เขียนบน Twitter ว่าราคาของ Tesla เนี่ย ราคาหุ้นของ Tesla เนี่ยสูงเกินไป ทำให้หุ้นและราคาของบริษัทเนี่ยหายไปจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐเลย ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องที่เขาโพสต์บน Twitter เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่ามันทำให้ราคาหุ้น บนตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างสูง แล้วเขาเนี่ยก็โดนฟ้องแล้วก็ได้เสียเงินไปจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว ประวัติของเขาเนี่ยบน Twitter เนี่ยความจริงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เหมือนคล้ายๆกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคิดอะไรก็โพสต์ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือใน สองพันสิบแปด เนี่ยเขาได้เขียนบน Twitter ว่าเขาเนี่ยได้รับเงินลงทุนเพื่อซื้อหุ้นของ Tesla ทั้งหมดกลับคืนมา ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมากนะคะ หรือว่ายังมีโพสต์อื่นๆอยู่ อย่างเช่นที่เขาแบบเขียนว่าแฟนของเขาเนี่ยโกรธเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งทำให้คนลงทุนหลายๆคนเนี่ยอาจจะปวดหัวกับการทวิตของเขา แต่พอมาพูดถึงเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาความจริงก็เป็นคนที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดอคติของเขากับเขา แต่เขาก็เป็นนักธุรกิจที่เก่งและมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆ ตอนนี้อี้ก็กำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับ Elon Musk นะคะ ความจริงอันนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้ว แต่ก็คือเหมือนกับว่าลืมไปแล้วหลายๆอย่างก็เลยมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง เริ่มแรกเลยเนี่ย อี้จะมาพูดถึงประวัติของเขาแล้วกันนะคะ Elon Musk เนี่ยเกิดขึ้น เกิดในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ปัจจุบันนี้เขาก็อายุ สี่สิบแปด ปีแล้ว เขาเกิดขึ้นในประเทศแอฟริกาใต้ เขาเนี่ยได้โตมาในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างดี คุณแม่ของเขาเนี่ยเป็นโมเดลชื่อดังของประเทศแคนาดานะคะ ชื่อว่าเมย์ และคุณพ่อของเขาเนี่ยเป็นวิศวกรไฟฟ้าและเครื่องกล และมีธุรกิจก่อสร้างใน ในประเทศประเทศแอฟริกาใต้ ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยคือเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างเงียบชอบอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก คุณแม่ของเขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้ถึง สิบ ชั่วโมงต่อวัน ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะสามารถอ่านหนังสือจบได้สองเล่มเลยทีเดียว แล้วเขาเนี่ยก็เป็นเด็กที่ชอบเทคโนโลยีตั้งแต่เด็ก เขายังมีสมองที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เวลาที่เขาคิดอะไรเนี่ยเขาจะสามารถเห็นสิ่งสิ่งนั้นเป็นภาพเสมือนจริงเลยทีเดียว และทำให้เขาเนี่ยจินตนาการหลายๆอย่างได้อย่างแบบสมจริงเลย สิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ค่อยเก่งหรือเขาไม่ค่อยชอบเนี่ยก็คือการเล่นกีฬา โดยนิสัยรวมๆแล้วเนี่ยทำให้เขาเป็นนักเรียนหรือเป็นเด็กที่ มีเพื่อนน้อยแล้วก็มีเพื่อนยากด้วยนะคะ ทำให้เขาโตมาในสภาวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงมัธยมเนี่ยเขาก็โดนบูลลี่บ่อยๆ โดนเพื่อนกลั่นแกล้งอยู่บ่อยๆ ซึ่งเพื่อนกลั่นแกล้งเนี่ยก็คือกลั่นแกล้งจนถึงแบบเขาจะโดนเตะโดนต่อยโดนรุมอยู่บ่อยๆทุกๆวันนะคะ แล้วเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับคุณพ่อของเขาแล้ว โดยครอบครัวและคุณพ่อแล้วก็อีลอนหรือว่าพี่ๆน้องๆของเขาเนี่ยก็ จะไม่พูดเรื่องคุณพ่อเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเรามี ข้อมูลด้านคุณพ่อของเขาค่อนข้างน้อย แต่เขาก็บอกว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคุณพ่อเขา ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาชอบ เขาเหมือนกับว่าชอบเทคโนโลยีเนาะ เขาได้เขียนเกมคอมพิวเตอร์ครั้งแรกตอนอายุ สิบสอง แล้วก็ตอนอายุ สิบสี่ เนี่ยเขาก็มี existential crisis นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็น crisis หรือว่าเป็นสภาวะที่ว่าแบบ มีคำถามหลายๆอย่างที่เขาได้มีขึ้นมาว่าเออทำไมคนถึงต้องคนเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเขามีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขายังไงนะคะ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับด้านศาสนา แต่เขาก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรนะคะ แต่พอคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าเขาจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยก็คือเพื่อช่วยมนุษยชาติ แล้ว Elon Musk เนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบประเทศแอฟริกาใต้นะคะ ซึ่งเขาก็มีความมีความฝันว่าเขาเนี่ยอยากจะไปประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนที่เขาอายุ สิบเจ็ด เนี่ยเขาก็ได้ไปประเทศแคนาดา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของประเทศแคนาดาเนี่ยก็ได้มีมติว่าถ้าสมมติว่าคุณแม่หรือว่าเขามีญาติที่อยู่ในแคนาดาเนี่ยเขาก็สามารถ ไปเปลี่ยนเป็นคนแคนาดาได้ ซึ่งเขาก็คิดว่าเขาจะไปแคนาดาเพื่อที่จะไปอเมริกานะคะ ตอนแรกๆเนี่ยที่เขาไปเนี่ยคือเขาแบบไม่ได้วางแผนไม่ได้วาง แผนอนาคตในการไปแคนาดายังไง คือเขาเนี่ยต้องการที่จะไปประเทศแคนาดาเนี่ยให้เร็วที่สุด โดยช่วงแรกๆเนี่ยเขาไปเนี่ยเขาก็ได้ทำงานหลายๆอย่าง ถึงแบบ ทำงานแบบพวกตัดต้นไม้เอยหรือทำความสะอาดเอยที่เขาทำมาหมดเลยเพื่อที่จะมีเงินใช้ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ทำงานไปจนถึงอายุที่ สิบแปด ปีนะคะ เขาก็ได้เข้าไปเรียนที่ Queen's University ซึ่ง Elon Musk เนี่ยก็พูดออกมาว่าเขาเนี่ยได้เลือกมหาวิทยาลัยนี้เพราะว่ามีผู้หญิงสวยกว่าเยอะ แล้วหลังจากนั้นที่เขาไปเรียน สอง ปีที่ Queen's University ประเทศแคนาดาแล้วเนี่ยเขาก็ได้ย้ายไป ที่ประเทศอเมริกานะคะ เพราะเขาได้รับทุนการศึกษาจาก University of Pennsylvania นะตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เรียนปริญญาสองใบ นั่นก็คือเศรษฐศาสตร์และฟิสิกส์นะคะ University of Pennsylvania ก็เป็น Ivy League ของอเมริกา ซึ่งเป็น มหาลัยที่เข้าค่อนข้างยาก ช่วงที่เขาเรียนอยู่ที่ University of Pennsylvania หรือว่า UPenn เนี่ยคือ เขาเนี่ยได้เจอเพื่อนหลายๆคนแล้วเขาก็เป็นนักเรียนที่ได้เกรดเฉลี่ยคะแนนค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในตอนที่เขาเรียนอยู่ที่ Pennsylvania เนี่ยเขาก็ได้ มีความคิดเห็นหลายๆอย่าง ได้เจอความรู้หลายๆอย่าง แล้วตั้งแต่ที่เขาเรียนอยู่ใน มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็มีความคิดว่าเขาเนี่ยอยากจะทำธุรกิจในสามธุรกิจหลักๆนะคะ อันแรกก็คือ electric cars ก็คือรถที่ใช้ไฟฟ้าก็คือสิ่งที่ Tesla ทำอยู่ แล้วก็เขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงาน พระอาทิตย์นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ นั่นก็คือ SolarCity ที่เขาทำอยู่ตอนนี้ แล้วก็ยานอวกาศก็คือ จากบริษัท SpaceX ที่เขาทำอยู่ ในช่วงที่เขาเรียนอยู่ที่ UPenn เนี่ยเขาก็ได้หาเงินเลี้ยงตัวเองโดยเช่าบ้านหลังหลังใหญ่กับเพื่อน เพื่อจัดปาร์ตี้ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ แล้วเขาก็ได้เงินจากอันนี้มานะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนชอบปาร์ตี้เท่าไหร่ แต่เขาทำปาร์ตี้เพราะเขาเนี่ยได้เงินจำนวนเยอะ วันนี้เดี๋ยวจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ จะมาพูดสั้นๆเกี่ยวกับประวัติของ Elon Musk เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยอีจะพูดถึงบริษัทแรกที่ Elon Musk ได้สร้างขึ้นมา ถ้ายังไงก็ฝากติดตาม ได้ที่ LifeSizePodcast นะคะ ถ้าคนคนไหนที่ยังไม่ติดตามสามารถติดตามเราได้ทาง Instagram Facebook YouTube Spotify Apple Podcast นะคะ at LifeSizePodcast ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ